สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้แม่เพ่นมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองแล้วเนาะค่ะกะคลิปนี้กะจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางฮานอยของซีเซียนเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยของซีเซียนนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเนาะก็คือของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเซียนอุดร แล้วก็ ถ้าของปูสี่สิบมากก็จะลงพร้อมกันนี่แหละค่ะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้เป็นจังไดกันแน่ค่ะถามข่าวถามข่าว มีผู้ใดมาแน่บ่เนาะ ส่วนคนมาเนาะแม่เพ่นก็ดีใจนำค่ะเพิ่นก็ได้แบ่งปันน้ำใจมาให้ค่าขนมน้องคำแพงแม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆตลอดไปจ้าเนาะ แล้วก็ ผู้ใดที่บ่มานก็สู้ต่อค่ะ เอฟ ซี เนาะตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาเนาะ เซียนทุกเซียนก็มีเข้ามีหลุดคือกันนั่นแหละเนาะ เอฟ ซี เนาะให้ทุกท่านจงเบิ่งเอา <coughs> ก็แม่เพ่นนำแนวทางมาลงให้ ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นอย่า ไว้ใจกับตัวเลขหลายเด้อเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเฮงๆรวยๆกับแนวทางฮานอยของซีเซียนกันต่อเนาะหลังจากรุ่นเล่าเมื่อคืนนี้เนาะใจจดใจจ่อสุดท้ายก็ ผ่านไปด้วยดีเนาะค่ะ เอฟ ซี <coughs> โอ้ยก็จะเจ็บคอ เจ็บคอขี้มูกย่อยอยู่ ผู้ใด อยู่บ้านไผเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกก็ให้รักษาสุขภาพกันแน่เนาะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ส่วนน้องคำแพงบ่ได้อยู่ไปโรงเรียนแล้วเนาะแม่เพ็ญไปส่งโรงเรียนแต่เช้าพุ่นค่ะ ไปโรงเรียนก็บ่ให้ค่ะ เพิ่นว่า ไปหาเพื่อนโรงเรียนหาครูโรงเรียนเนาะตื่นมากะอาบน้ำแต่งตัวให้ก็ไปไปส่งโรงเรียนเพิ่นก็บ่ให้เด้เพิ่นก็บ๊ายบายแม่ จ้าแม่ด้วยรับด้วยนะเพิ่นบอกแม่เนาะเพิ่นบอกแม่เพ็ญค่ะ บ่มีไห้บ่มีฮ้องค่ะ <coughs> กำลังเก่งกำลังเว้าเป็น เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะแล้วก็ผลงานของเมื่อวานนี้เนาะว่าเซียนใดอาจารย์ใดหมานแดปังแน่เนาะผลงานผู้ใดออกมาดีค่ะเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ขอบพระคุณค่ะ เอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจากพูดคุยกับ แม่เพ็ญแล้วค่ะก็มาเบิ่งผลแนวทางลาวพัฒนาของเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนแล้วค่อยไปเบิ่ง แนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดกันต่อเนาะ กาอันนี้ค่ะ ผลลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ เลขหกตัวออกที่เจ็ดเจ็ดเก้าแปดห้าสาม ห้าตัวเจ็ดเก้าแปดห้าสาม สี่ตัวเก้าแปดห้าสามและสามตัวบนแปดห้าสาม สองตัวบนห้าสาม สองตัวล่างเก้าแปดค่ะเนาะ <coughs> มาเบิ่งน้ำกันค่ะ กาเจ้าแรกค่ะของพี่พหัสค่ะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะ <coughs> หลังจากเขาสองงวดติดต่อกันแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สามก็ยังเขาอยู่เนาะเขาเป็นงวดที่สามแล้วค่ะของพี่พหัสเนาะ นี่ค่ะ เอ้ยตายแล้วเจ็บคอแห้งๆค่ะ เอฟ ซี ก็เมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเก้ากับสามเนาะตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวทั้งบนและล่างเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เขาแค่ล่างก็คือสามห้าเลขออกห้าสามออกตัวกลับเนาะบนของลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ส่วนเก้าเพิ่นกลับให้จับให้แค่เก้าเจ็ดเนาะค่ะแต่เลขออกเก้าแปดค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะถือว่าจับคู่เขาเพราะว่าหน่อยคู่อยู่แค่หกคู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ <coughs> ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมเด้ออย่าลืมเข้ามาติดตามได้ค่ะช่องน้องคำแพง channel ทาง YouTube เนาะของพี่พหัสก็ได้เข้าไป บนของลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ส่วนของเซียนโคราชให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับเก้าเนาะเจ็ดอยู่ทั้งหน้าค่ะ แล้วก็ เก้าตัวเน้นมาค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะเพิ่นให้เจ็ดเก้าเลขออกเก้า อ่าแปดค่ะเจ็ดเก้านี่ค่ะมาอยู่นี่เนาะมาอยู่ทั้งหน้าหกตัวค่ะ เอาก็ถือว่าเขาเนาะตัววิ่งตัวลูดของเพิ่น แล้วก็มาต่อที่ <coughs> ของเซียนอุดรหลังจากเข้าสามงวดติดต่อกันแล้วงวดนี้งวดที่สี่บอเข้าเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดก็หลุดเนาะนี่ค่ะตัววิ่งตัวลูดหลุดค่ะ ของเซียนอุดรหลุดไปแล้วทั้งวิ่งลูดและจับคู่เนาะ แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่เจ็ดกับหนึ่งก็หลุดเนาะของเซียนเชียงใหม่งวดที่แล้วก็หลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดงวดนี้ก็หลุดสองงวดแล้วเด้อเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ หลุดไปสองงวดแล้วจ้ะ เดี๋ยววัน อ่าซุกเตรียมตัวตามกันต่อเนาะค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนนี้เนาะ ได้ผลแนวทางลาวพัฒนาแล้วค่ะมาเบิ่งผลแนวทางฮานอยมื้อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะเมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออกเก้าแปดหนึ่งล่างออกสองศูนย์นอยปกติบนออกห้าเจ็ดแปดล่างออกหกสองและนอย วี ไอ พี บนออกห้าสามศูนย์ล่างออกสามศูนย์เนาะเลขเมื่อวานนี้ แล้วก็ มาเบิ่งค่ะเจ้าแรกค่ะของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูดเก้ากับแปดเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาตัวรองก็คือแปดเนาะ เลขก็ออกที่แปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่งตรงๆของน้อยพิเศษส่วนเจ็ดแปดบ่มีเนาะ นี่ค่ะเข้าแค่หนึ่งน้อย ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวิ่งลูดหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่เนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าค่ะบ่ฮอดหนึ่งแปดเนาะฮอดแค่หนึ่งเจ็ดค่ะ ส่วนของเซียนอุดรเซียนอุดรก็ให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเนาะเจ็ดกับแปดมาน้ำกันแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่ให้มีเจ็ดแปดเนาะแต่ว่าจับคู่มีแปดหนึ่งน้อยพิเศษเนาะเข้าหนึ่งน้อยค่ะของเซียนอุดรตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่เขาแค่น้อยเดียวเนาะส่วนของพี่พหัสค่ะเมื่อวานนี้ให้แปดกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวแล้วก็มาด้วยกันก็คือแปดหนึ่งตรงๆของน้อยพิเศษบนเนาะนี่ค่ะของพี่พหัสก็เข้าไปหนึ่งน้อยส่วนตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งสองตัวเนาะเอาได้ผลฮานอยและผลลาวพัฒนากันครบจบแล้วมาต่อที่แนวทางของวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดกันต่อเลยเนาะระหว่างสี่เซียนนี้ส่วนของปู่สี่ศูนย์ยังบ่ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี เจ้าแรกค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดที่สามกับสี่ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ สามเนาะรองสี่ค่ะโอ้ยเจ็บข้อแห้งไขซี่เน้นไปที่สามรองสี่เนาะแล้วก็จับคู่มาให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเน้นไปที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด และสามเก้าเนาะนี่ค่ะเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าไปหนึ่งน้อยมือนี้ได้มาแล้วค่ะสามกับสี่เนาะตัววิ่งตัวรูดห้าน้อยมือนี้ของเซียนเชียงใหม่ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเน้นที่สามรองสี่จับคู่ให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าเน้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด และสามเก้าค่ะเอาได้แล้วเนาะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะไปต่อค่ะเจ้าที่สองก็คือของเซียนอุดรฮานอยวันนี้เซียนอุดรให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะเจ็ดกับแปดเนาะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่แปดคือเก้าค่ะนี่ค่ะตัวเดิมก็เจ็ดกับแปดเนาะของเมื่อวานนี่ก็เจ็ดกับแปดมื้อนี้ก็เจ็ดกับแปดค่ะเอามาเบิ่งค่ะเน้นที่แปดค่ะลองเจ็ดเนาะจับคู่ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสาม และแปดสี่ อ่าเซียนอุดรเน้นให้ที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม และ แปดสี่ ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยวันนี้ของเซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่แปดลองเจ็ดจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสี่ เน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม และแปดสี่เด้อค่ะนี่ค่ะอันนี้ของเมื่อของวันนี้ส่วนยี่สิบเจ็ดก็เป็นของเมื่อวานนี้เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องบางคนเขาจะว่าบ่ต้องมาเทียบกันดอกลายตากะเบิ่งวันที่เอาเนาะบางคนเพิ่นจะอยากจะเอาตัวเก่ามาเทียบใส่ตัวใหม่จังซี่นะหลายๆคนก็ต้องการอีกแบบหลายๆอย่างจังซี่แม่เพิ่นก็ เฮ็ด ให้ได้ไปเทื่อละอย่างเนาะเอาไปเบิ่งต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะเซียนโคราชให้มาฮานอยวันที่ยี่สิบแปดวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามตัววิ่งตัวลูดก็จะเน้นไปที่ศูนย์รองสามเด้อจ้าเนาะแล้วก็จับคู่ให้มามีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดและก็สามแปดเน้นไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดค่ะนี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามตัววิ่งตัวลูดก็จะเน้นไปที่ศูนย์รองสามจับคู่ให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดแล้วก็สามแปดเด้อค่ะเน้นไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะแนวทางของเซียนโคราชเนาะได้แล้วค่ะ ไปต่อค่ะสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพี่พหัสค่ะ มาแล้วค่ะฮานอยแม่นๆเนาะของพี่พหัสค่ะ วันนี้ฮานอยรวมของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสามค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองสามจับคู่ให้มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ด สามสอง สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเนาะ เน้นที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามและหนึ่งเจ็ดค่ะ <coughs> นี่ค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้เนาะวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งรองสามจับคู่ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสอง สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเน้นที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามและหนึ่งเจ็ดค่ะนี่ค่ะ ได้แล้วเนาะทั้งสี่เซียน แม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทาง ฮานอยของเซียนโคราชและพี่พหัสวันนี้เนาะ นะคะ เอา แคปหน้าจอเด้อจากแนวทางของพี่พหัสและเซียนโคราชค่ะวันนี้ตรงกันที่สามเนาะ เบิ่งเอาเด้อเทียบเอาเด้อเนาะแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะได้แล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะมาแคปหน้าจอต่อของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่ค่ะ บางคนก็ว่าแคปสี่เซียนก็ดีแล้ว แต่ว่าบางคนก็ว่าแคปสองเซียนน่ะพอดีเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเออเทียบใส่กันมันก็พอดีละ เอาแม่เพ็ญก็บ่ช่างสิเฮ็ดเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาสองเซียนไปนี่ล่ะ มันจะง่าย เพราะว่าถ้าสี่เซียนมันจะกล้องมันไกลอาจจะให้ตัวเลขสลัวจั่งซี้นะเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อของเซียนเชียงใหม่และเซียนอุดรค่ะ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันต่อเด้อจ้ะเนาะ ฮานอยแม่นๆของสี่เซียนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคมาร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มื้อนี้เจ้าของสูตรก็คือของพี่พหัสเนาะ บ่สบายค่ะ แต่ว่าก็ลุกมาเขียนแนวทางให้อยู่เนาะ เอาตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ